คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับดินแดนมหัศจรรย์ที่เรียกว่าวันเดอร์โบว์มันสวยมากพอๆกับที่ที่เราเคยพบเคยเห็นความฝันของฉัน คุณดูแลตัวเองได้ดีมากแค่ไหน ให้ฉันบอกว่ามันมีสิ่งมหัศจรรย์มากมาย และเวทมนต์มากมายที่พบที่นี่ เขียวชม อบอุ่นและเย็นราวๆกับโคลนไอศครีม สูงและบิน ราวๆกับหินและแพนเค้กลึกลับเปียกที่ยิ่งกว่าบ่อน้ำอธิษฐาน แต่มันร้อนและมีแดดจัดราวๆกับกระทะร้อน ใจกลางดินแดนมหัศจรรย์แห่งนี้คือหมู่บ้านวันเดอร์โบว์ สถานที่มหัศจรรย์อันเขียวอุ่น และที่ฉันเคยพบเพื่อนในเล่นข้างนอก ให้คนบินและเพื่อนตัวน้อย ขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับเริ่มต้นขึ้น ในขณะที่เราเนี่ยได้เตรียมตัวเฉลิมฉลองในการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิมีเรื่องราวอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่เปลี่ยนชีวิตตลอดกาล จับได้แล้ว นั่นไงมิตรภาพที่เรากับที่เราเคยพบมาจากมิตรภาพทั้งหมดนี้
เฮ้ยเธอเคยคิดว่าหน้าผมยิ่งใหญ่กว่านั้นนะ
ขอบคุณดีแต่เธอเนี่ยต้องเป็นคนเดียวที่จะพบเจอ ใครอยากช่วยหาตัวไหม
ทำกระต่ายเหมือนแครอท
<laughs> เอาล่ะถ้าผู้เสร็จห้าเพื่อค้นหากันนี่ไงสองคน และพบเราเพื่อนสัตว์ที่เราชอบ มาทางนี้ไปที่อื่นกัน ต้องอยู่แถวนี้สักแห่งก่อนนะ
โอ้ ฮ่า จริง เฮ้ย จอยโอ้ย อย่าเสียงดังสิ ฮะ ฮ่า นั่นไง เย่เย่เย่กดกดฮ่า ฮะ เฮ้ย โอ้ ฮะ ว้าวสวยจัง ฉันคิดว่าเราอยู่ใกล้จากที่หลบซ่อนของบลาดใช่แล้ว ฮะน้ำผมไม่ตะอา ให้กิ่งแรงจัง ให้กิ่งแรงจัง ฮะ
อย่าขยับ ฉันคิดว่าลายพรางของเราเนี่ยใช้เวลาได้แล้วนะ <laughs> เฮ้พวกเธอเนี่ยเราต้องเล่นเกมซ่อนหานะสเปด
เฮ้พวกเธออย่าใส่น้ำหอมสิ
นี่พวกเราอยู่ที่นี่ถ้าใครสักคน เฮ้หวัดดีแบรดเธออย่าเพิ่งแอบมองตัวเองนะ
จ๊ะเอ
เอ๋
กลิ่นหอมของเคล็ดลับดีๆ
<laughs> ทำได้ดีมากแบรด อีกหนึ่งขุดตลกบ้าๆและขอบคุณนะ
นั่นก็เป็นว่าเป็นการซ่อนหาดีๆนะ
เอาล่ะนะใครอยากเหนื่อยอยู่ที่นั่นนะ
นี่เธอไม่พบแบล็คเหรอ
และสะบัดเท้าแต่ข้อดีนะแต่ต้องนำหาเธอเธอมักจะต้องหาซ่อนดีๆที่สุดนั่นไง
เอาเฮ้ยไปซ่อนอยู่ดีๆนะ
เย็บเอ้าทำไมนายไม่ซ่อนล่ะ
นี่ไงนี่ก่อนนัก
ว้าวเยี่ยมมากเลยค้นหาสปาว้าว
ฮะให้นะ
นกที่สวยจริงๆนะแต่ไม่เหมือนขนนกเลยนะแต่ฉันได้ยินคิดมาก่อนฉันสงสัยว่ามันเป็นใครเป็นของใครอยากแสดงให้เราคิดว่าเราจะต้องหาหนังเรื่องนี้
เห็นไหนนะโมไม่นายฮันนี่ ฮะเฮ้ยหาไม่เจอเลยไม่หาไม่เจอเลยสักนิด ฮะเฮ้ยยังไงผีเสื้อมันตามเรานี่
เอาละนะ ผีเสื้อจะหาเราว่าใครสักคนที่จะหาได้นะ
นั่นนี่
เยี่ยมมากเลยมาเลิกค้นหากันเธอไปหาที่สูงเธอไปหาที่ต่ำ
ฮะ ฮะพีทดูตรงนี้สิ
ฮะ
ได้แล้วฮะ
เอาโอ้ย
ขอโทษทีฮะ
เธอโอเคไหม สวัสดี ไม่ต้องกังวลเธอสามารถเก็บไว้ที่นี่ได้ยังมีมากมายด้วย
ขอบคุณนะมันสวยงามมันสามารถเก็บสวยงามได้เมื่อใส่ผมของเธอเธอได้สัมผัสการอ่อนโยนของใจได้
น่าทึ่งมากสวัสดีฉันเบธเธออยู่อาศัยในแถวไหนเนี่ย
ไม่และจริงๆนะและเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราที่นี่ที่ไหนในป่าไหมที่ไหนเรามาที่นี่เราอาศัยอยู่
อู้สุดเขตป่าอันไกล
ใช่แล้วที่นี่นั่นน่ะมันสวยงามและอบอุ่นมาก และก็ลมพายุใหญ่ต้นไม้ที่สวยงามมากและก็อยู่ในกวางไม้และก็ได้พาพวกไม้และก็จนกระทั่งเนี่ยฉันไม่รู้ว่าเราอยู่แค่ไหนและก็ได้มุ่งหน้าไปที่จากน้ำว่าต่อเท่ากลับบ้านอีกครั้งนะและหลงมากแค่ไหนก็เดินฉันตัวน้อยและก็ไม่ต้องกังวลนะฉันแต่ได้ว่ามันกังวลได้ไม่ต้องห่วงว่าเธอได้อีกต่อไปต่อไปเลย ลาลาลา ลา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  ลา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  ก็ดีขึ้นหน่อย
สวัสดีฉันเพชรซิตี้และนี่คือเล็บฉันดาเซนาเดีย
พบกับเธอทุกครั้งนะและไม่เคยพบเจอมันวิเศษมากบนทะเลแม้แต่ครั้งในป่านะ ฉันเป็นเพตเตอร์และนี่คือเพื่อนรักที่แสนดีของฉัน
ไง
เขาร้องเพลงได้ดีมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขายังคงเสียดายมากนะที่เราต้องจากไปในป่านะฉันเห็นได้ว่ามันถึงหมายถึงว่าต้นไม้ล้มทับนั่น
และเธอถูกนำลงมันที่นำทา มันได้แย่กว่านี้นะ อีกหน่อยนะเราคงดีใจก็ต้องจบลงดีเดมหัดจันสถานที่ที่เต็มไปด้วยป่าสนุกนานนี้
และใจกลางเมืองน่ารักและที่นี่เนี่ยเราต้องอยู่ในอาศัยที่ส่วนหนึ่งนะหมู่บ้านนอกบ้านเนี่ย
เราไม่พาเธอไปเรื่อย
ฉันไม่รู้นะ
ๆแต่เธอต้องเหนื่อยกับวันเดอร์โบว์เป็นสถานที่ที่เหมาะกับเก่าแก่พักในขณะที่เธอเนี่ยคิดว่ามันต้องทำอะไรแน่
ๆก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่ลงนะเราก็เหนื่อยเธอคิดว่ายังไงบ้าง วันเดอร์แลนด์เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยนะเราไม่เคยไปที่ไหนนอกจากป่าดิดิมเราจะสนุกกว่านี้นะ ก็ได้ เอาล่ะ
เดี๋ยวมานะเอาล่ะสเปด
ว้าวได้เร็วแน่นอนเลยนะ
เธอไม่มีหู
กระต่ายว้าว
ตัวเมีย
ลองดูไผ่พับนี่สิ
และนี่คือจุดที่นำทางหลายพันไม้มหัศจรรย์
ว้าวใช่เลยเรารู้ว่านำทางเนี่ยที่พาพบว่าที่นี่เนี่ยเทคนิคอย่างดีมากไม่ท้องสดขนาดไหนในนำทางเรามีที่นี่นะเทคนิคน่ากลัวพอๆว้า
เอาล่ะนะมันน่ากลัวใส่น้ำเนี่ยจะพาเธอไปที่นี่อย่างปลอดภัย ในนำทางเนี่ยมันเต็มไปด้วยความประทับใจ
ฮะฉันเดาว่าตั้งแต่เธอเนี่ยวิ่งไปที่ที่เริ่มเธอเห็นว่า
และเมื่อถึงเวลาเนี่ยเธอก็สามารถแสดงให้เธอเห็นว่า
เอาล่ะนะเธอไปสืบค้นหาวันเดอร์วูด
ฉันไม่รู้เลยว่ามันอยู่ได้ยังไงกัน ฮะมีความพิเศษมากนี่นะ
ในสิ่งที่เธอในบางทางเนี่ยเธอก็ต้องจุ้มป่าจิ้งจอกเล็กๆน้อยๆนะ
จะให้เธอเห็นความสุขนะ
เย้
เย้
เย้ อู้ช้าลงนิดหน่อยทุกคนที่เธอรู้ว่ามนต์เสน่ห์ของนำทางเนี่ยไม่ควรถูกใช้โดยจำใจการสืบค้นของเธอคือของขวัญล้ำค่า มาเลยมาที่เทสแรกๆของเรากัน ที่นี่คือทางลัดที่อาจจะต้องชื่นชอบไปทางหมู่บ้าน
ฉันเป็นบ้านที่ดูเศร้าจริงๆนะ ฉันไม่ได้เลยว่ามันสวยงามครั้งหนึ่งนะที่ทำให้นึกถึงว่า ไม่เป็นอะไร
คุยอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่หน้ากวางตลอดกาล
ฉันไม่รู้เลยมันดูเลย
ดูเลย
เฮ้คนดูแลกะโหลกสดมากนั้นอีกครั้ง ค่ะ จริงๆแล้วน่ะฉันไม่รู้ว่าเธอจะไปเอาไหนเนี่ย
อย่ากังวลไปเลยกระท่อมของเราเนี่ยไม่เหมือนที่เก่าแห่งนี้
และ ไม่เลยนะความโม้กระหลาดในเดียวนี้นะ
ฮะเที่ยงแล้วฉันไม่อยากเชื่อว่าเลย
เย้
เย้เย้เย้ เอาล่ะนะเราต้องถอยหลังบิ๊กบรูม
โอ้ บิ๊กบรูมเหรอคืออะไร
นั่นเป็นเพียงการเฉลิมฉลองในการสำคัญที่สุดในวันเดอร์โบท
แล้วก็2 วันนะวันเทเหมือนหมู่บ้านเฉลิมฉลองวันแรกของฤดูใบไม้ผลิ
ทำไมเธอถึงไม่ทำสองคนล่ะเพื่อฉลองบิ๊กบรูมเราสองคนสแปกกับฉัน
ถ้าตั้งตรงนี้น่ะฉันจะดูแลกับเธอ เธอไม่ต้องขนย้าย หรือจะอยู่บนแลบนะถ้าฉันเนี่ยได้ใช้เวลาชีวิตเนี่ยในถ้ำป่าตรงนี้ที่ดีที่สุด
ให้ฉันได้ครอบครัวดีๆนะ แล้วก็วันเดอร์แลนด์แล้วก็ทำอาหารด้วย
ไม่เช่นนั้นนะ เราจะพักแคมเตอร์ และฉันน่ะจะเป็นบ้านสนุกสนานในวันเดอร์โบว์
โอ้ใจดีมากเลยนะพวกเหล่านกยูงภูมิใจ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้เวลาได้นะ
ไปทางนี้
เฮ้ยผมถามที่ดีมากแน่นอนเลย อ๋อหลังจากที่เราผ่านอะไรบ้างเนี่ยฉันคิดว่าสมควรจะสนุกกว่านี้นะ อีกไม่กี่วันเนี่ย เราทั้งคู่เนี่ยก็ได้งานปาร์ตี้เหมือนกัน
ก็ได้
เอาล่ะก็อยากจะเฉลิมฉลองญี่ปุ่นไหม
สุดยอดไปเลยค่อนข้างคิดทีหลังนะเธอต้องพักที่บ้าน ไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องไปไหนอยู่คนเดียว เข้ามาเลย
ฮะเราจะไปไหนเนี่ย โอ้ยเราต้องเตรียมสิ่งที่เราจะต้องเห็นว่าสิ่งที่เพื่อนเราตกแต่ง และก็แน่นอนว่าบ้านของเรา